คุณกำลังฟัง runner's journey podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ runner's journey podcast นะครับ ตอนที่ สามร้อยเก้า นะครับ วันนี้เอาเรื่องของปัญหาการนั่งนาน มาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นชื่อตอนที่ว่ากฎ สามสิบ ต่อ ห้า แก้ปัญหานั่งนานทำลายสุขภาพนะฮะ ชื่อยาวนิดนึง แต่ว่าการนั่งนานนี่ก็เป็นปัญหาจริงๆนะฮะ สามสิบต่อ ห้า คืออะไร เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับ คำถามแรกนะฮะ พวกเรานั่งนานกันแค่ไหนในแต่ละวันนะฮะ ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ได้ work from home เราอาจจะนั่งออฟนั่งในออฟฟิศนานนะฮะ ไม่ได้ลุกไปไหนจนกระทั่งพักเที่ยงนั่นแหละนะฮะ พนักงานออฟฟิศนี่นั่งโต๊ะทำงานนานเนาะ อาชีพที่นั่งทำงานนานเนี่ย มักจะเจอปัญหานะครับ เราเคยนั่ง นับชั่วโมงกันนั่งทำงานไหมฮะ มีงานวิจัยพบว่าการนั่งเป็นเวลานานเนี่ย ก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพนะฮะ เป็นอันตรายจากพฤติกรรมที่เราทำเองนะครับ ทั้งนักวิ่งแล้วก็คนทั่วไปด้วย เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรานั่งนานเกินไปนะครับ มนุษย์เราเนี่ย ถูกออกแบบมาเพื่อให้เดินเนาะ แล้วก็ยืนตัวตรงนะออกหาอาหารล่าสัตว์นะฮะ เป็นโครงสร้างที่มีอยู่มาเป็นหมื่นปีเนาะ หัวใจหลอดเลือดทำงานดีในท่ายืนนะฮะ ลำไส้ทำงานมีประสิทธิภาพดีเมื่อเรายืนตัวตรงนะครับ นั่นจึงเป็นปัญหาสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงในโรงพยาบาลมักจะพบปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของลำไส้เพราะต้องนอนนะฮะ เมื่อเราเคลื่อนไหวเนี่ย ระดับพลังงานโดยรวมและความอดทนของเราจะดีขึ้น กระดูกนะฮะก็จะแข็งแรงนะ เพราะว่ามีแรงกระแทก มีการเดิน มีการยืนนะ รับน้ำหนัก นะฮะ เหมือนมนุษย์อวกาศที่ไร้แรงโน้มถ่วง อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเรื่องของมวลกระดูกนะครับ มนุษย์ถูกสร้างมาให้เคลื่อนไหวนะฮะ แต่ปัจจุบันเราอยู่ในโลกของ เป็นยุคที่มนุษย์นั่งนานเกินไปนะครับ เมื่อเรานั่งนานเกินไปจะเกิดอะไรขึ้น มาดูทีละข้อนะฮะ ข้อแรก น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากการใช้พลังงานที่ลดลง แน่นอนว่าเรานั่งนาน การเผาผลาญพลังงานย่อมน้อยกว่าการเดินหรือการยืนแน่นอน การเคลื่อนไหวจะช่วยเผาผลาญพลังงาน ช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็น้ำตาลที่เรากินไปนะครับ ถึงเราจะออกกำลังกายเป็นประจำทุกเช้าหรือทุกเย็นก็ตาม แต่ถ้าเราใช้เวลาส่วนใหญ่นะ ก้อนใหญ่ๆนะ จำนวนเวลาส่วนใหญ่ไปกับการนั่ง เราก็ยังเสี่ยงต่อปัญหาด้านสุขภาพอยู่ดีนะครับ ปัญหาที่สองก็คือปัญหาเรื่องของสะโพกนะฮะ เมื่อนั่งนานนะฮะ จะทำให้กล้ามเนื้อ hip flexor นะฮะ กล้ามเนื้อข้อพับสะโพกเนี่ยตึงนะ ซึ่งมันจะส่งผลโดยตรงต่อการวิ่งนะครับ พอเรายืด ไม่ได้มากนะฮะ เรายกขายกสะโพกพับสะโพกไม่ได้มาก อันนี้ก็จะมีปัญหา เรื่องของช่วงก้าวเรื่องของการวิ่งนะครับ ปัญหาที่สามคือหลังนะฮะ ถ้าเรานั่งผิดท่าหรือไม่ได้ใช้เก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้เหมาะสำหรับสรีระศาสตร์จะก่อให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพ กับกระดูกสันหลังนะฮะเช่นการกดทับของหมอนรองหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับ นะฮะข้อที่สี่นะฮะปัญหาที่สี่ก็คือเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดหัวใจนะฮะอันนี้ตามรายงานของ Mayo Clinic นะครับ ปัญหาที่ห้าก็คือผลกระทบต่อคอบ่าไหล่แน่นอนหลายคนเป็นพนักงานออฟฟิศพิมพ์ดีดนั่งนะมีการ วางท่าทางของไหล่ข้อศอกไม่ได้ไม่ได้องศาที่ถูกต้องนะฮะมันมาจากการนั่ง ที่ผิด ปกติที่ผิดท่าติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ นะฮะ การนั่งทำให้เมื่อยล้ามากกว่าการยืนนะครับคอบ่าไหล่เนาะ ปัญหาที่หกขาและกล้ามเนื้อก้นนะฮะนั่งนานเนี่ยส่งผลให้กล้ามเนื้อก้นนะฮะกล้ามเนื้อขาสะโพกไม่ได้ถูกใช้งานอ่อนแรง ซึ่งถ้าสองส่วนนี้อ่อนแรงนะครับมักจะทำให้เราบาดเจ็บจากการวิ่งเพราะว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานใช่ไหมฮะมันไม่แข็งแรงมันก็ กล้ามเนื้อมันก็ไม่ balance นะฮะบางส่วนที่ไม่แข็งแรงไอ้ส่วนที่แข็งแรงกว่าก็ถูกดึงไปใช้เยอะกว่านะฮะ ดึงไปใช้เยอะกว่าไอ้ส่วนนั้นก็จะบาดเจ็บได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ นะฮะ ปัญหานี้เคยเจอมากับตัวเลยพูดได้ฮะหมอกายภาพบอก <laughs> บอกว่าจริงๆแล้วอาการบาดเจ็บไม่ได้ว่าเกิดจากการวิ่งโดยตรงก็มีนะฮะแต่ว่าเป็นผลสะสมจากการนั่งนานจนก้นตายนะฮะเอาละครับมาดูกันว่านั่งแค่ไหนเรียกว่านานนะครับ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าการนั่งนานที่จัดว่านานแล้วก็เป็นอันตรายก็คือแปดชั่วโมงต่อวันนะฮะซึ่งก็คือเวลาที่เราทำงานเนี่ยแหละนะฮะ แต่ ไม่ได้หมายความว่าการยืนนานจะดีนะฮะเขาก็บอกว่าการยืนเป็นเวลานานก็ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกันอ่าแล้วมันยังไงกันนะสิ่งที่เขาแนะนำก็คือ ทำทั้งสองอย่าง สลับกันเป็นเป็นเวลาสั้นๆครับนะฮะนั่นคือที่มาของกฎ สามสิบต่อห้า นะฮะสิ่งที่เกรวิน แบรดลีย์ director ของ Active Working แนะนำก็คือ ทุกการนั่ง สามสิบ นาที ให้เราลุกยืน ห้า นาทีนะฮะเป็นการสลับนะฮะเหมือน interval เลยนะฮะ ทุกการนั่ง สามสิบ นาทีทำงาน เราจะลุกขึ้นยืนนะฮะเพื่อปรับเปลี่ยนอิริยาบถปรับเปลี่ยนท่า ห้า นาทีนะครับฟังดูอาจจะยากนะฮะแต่ว่า ถ้า โอเคถ้าเราไม่มีโต๊ะที่มันสามารถปรับยกระดับให้สูงเพื่อยืนทำงานได้อันนี้ก็เราก็ใช้วิธีการเดินลุกเดินเข้าห้องน้ำหรือเดินไปทำกิจกรรมอื่นๆนะฮะให้เซตทุก สามสิบ นาทีเพื่อลุกยืนนะครับไปทำกิจกรรมอื่นๆทำงานแบบ interval ฮะนั่ง สามสิบ ลุก ห้า นาทีนะครับการก้าวออกมาจากโต๊ะทำงานเนี่ยนอกจาก จะช่วยเรื่องของการปรับเปลี่ยนท่านั่งแล้วยังช่วยให้สมองได้พักด้วย แล้วก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ด้วย หัวใจสำคัญก็คือการเคลื่อนไหวที่มากพอใน ระหว่างวันนะฮะ นอกเหนือไปจากการออกกำลังกายนะฮะ การลุกยืน ไม่นั่งนานนะฮะ สามสิบต่อห้าเนี่ยเป็นสัดส่วนที่เขาแนะนำการขยับเท่ากับการออกกำลังกายนะครับ เราอาจจะปรับเปลี่ยนนะฮะ ใส่ของการขยับแทนทดชดเชยหรือว่าเพิ่มเข้าไประหว่างวัน นอกจากการวิ่งช่วงเช้าหรือวิ่งช่วงเย็นแล้ว เช่น การเดินคุยแทนการประชุม อันนี้สตีฟ จ็อบส์เขาก็หรือผู้บริหาร หลายคนก็ใช้วิธีการเดิน meeting นะฮะ เดินประชุม สองสาม คนเดินคุยกันนะฮะ หรือการยืนคุยกับเพื่อนแทนการนั่ง แทนการส่ง message ก็ เดินไปพบเพื่อน เดินไปหาเพื่อนข้างข้างโต๊ะ แล้วก็ยืนคุยกันแทนการเทคนะ หรือการเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์นะฮะ เคยไปสัมภาษณ์ท่านอัยการอนันต์สินธุรักษ์นะครับ ท่านเป็นอัยการแล้วเป็นนักวิ่งนะฮะ คุณลุงเพชรศรีเนี่ย ทำงานอยู่ชั้นห้ามั้งชั้นสี่ชั้นห้าเดินขึ้นบันไดนะฮะแทนการใช้ลิฟต์นะฮะท่านไม่ใช้ลิฟต์ท่านขึ้นบันได นะครับนะครับ การทำงานบ้านแทนการนอนนั่งแช่นานๆ การทำงานบ้านนี่ก็ ก็ก็ดีนะฮะช่วยได้นะครับ การเดินไปซื้อของระยะใกล้ๆบ้านแทนการนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่แหละฮะนอกจากวิ่งแล้วการใช้ชีวิตระหว่างวันก็สำคัญ ไม่แพ้กันนะครับ เอาเรื่องของกฎ การนั่งนะฮะนั่งนาน สามสิบต่อห้า แก้ปัญหานั่งนานทำลายสุขภาพมาฝากกันนะครับ ก็ลองเซตเวลาตัวเองนะฮะหรือใช้นาฬิกาสมาร์ทวอชก็ได้นะครับ หวังว่าน่าจะ ช่วยหลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บอยู่โดยที่ไม่รู้ตัวว่ามันมาจากการนั่งนานของตัวเอง เหมือนผมที่เคยเป็นนะครับ เอาละครับ ถ้านั่งอยู่ครบ สามสิบ นาทีก็ลุกแล้วก็หาอะไรทำได้แล้วนะครับ ห้า นาที สามสิบต่อห้า นะครับ แก้ปัญหานั่งนานทำลายสุขภาพ วันนี้เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร นะครับ ก็รอติดตามนะครับ พยายามจะลงแล้วก็จะหาเรื่องนั่นเรื่องนี้มาให้ฟังกันทุกวันนะครับ ระหว่างวิ่งระหว่างทำงานกัน รักษาสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง runner's journey podcast